มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจัดงานคหกรรมวิชาการครั้งที่ ห้า ซึ่งภายในงานจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยและของประเทศในแถบอาเซียน เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูความสวยงามของศิลปวัฒนธรรมของไทยและของชาติต่างๆกันนั้น ไปดูพิธีเปิดงานกันก่อนค่ะ
ผมเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วัฒนธรรมกับอาเซียนคหกรรมวิชาการครั้งที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ผมต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งงานนี้เป็นงานที่มหาวิทยาลัยเองก็ นำสิ่งต่างๆที่ได้จากงานนี้นะครับไปประเมินและใช้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะให้ประชาชนหรือสาธารณชนได้รับทราบ ว่านักศึกษาของเราก็ทำได้นะครับในกิจกรรมที่จะได้เห็นต่อจากนี้ไป
Singapore, you'll always be in my heart. Singapore, island in the sun. Singapore, full of magic in the air.
สำหรับโครงการวันนี้นะคะเป็นโครงการชื่อว่าโครงการวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยกับอาเซียนนะคะซึ่งตัวโครงการจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการจัดต่อเนื่องกันมาทุกปีแต่เพียงแต่ว่าปีนี้คอนเซปต์อาจจะแตกต่างนิดนึงในว่าช่วงนี้เป็นเรื่องของวัฒนอาเซียนเข้ามาเราก็อยากให้เด็กศึกษาเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆว่าอาเซียนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะตัววัตถุประสงค์ของตัวนี้ปีนี้ก็คืออยากให้เด็กได้เรียนรู้ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นน่ะออกมาเป็นตัว Product
ถือว่าศิลปวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็ยังมีวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมของประเพณีที่คล้ายคลึงกับเราเลยทีเดียว ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ช่วงหน้าไปดูประเทศอื่นๆกันต่อเลยค่ะ